สวัสดีค่ะ กิฟจากร้าน Coach by Gift นะคะ คิดจะซื้อกระเป๋า Coach แท้ อย่าลืมคิดถึงร้าน Coach by Gift ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็จะมารีวิวสู้โควิดอีกแล้วนะคะสำหรับลายนี้นะคะ เป็นลายดอกไม้น่ารักมากๆเลยนะคะ ใบก่อนก็ดอกใบนี้ก็ดอกนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกดอกนึงนะคะ นี่ตรงนี้นะคะจะเป็นตรงนี้มี texture ด้วยนะ ตรงสีม่วงมันจะเหมือนเป็นหนังกำมะหยี่นะคะนี่จับไปแล้วมันจะมีความแบบว่าลื่นๆมือนิดนึงนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นกากเพชรเล็กๆนะคะ ตรงสีส้ม สีทอง สีเหลือง สีส้มนี่แหละ แล้วก็สีชมพูนะคะ ตรงนี้ก็จะมีความเป็นเหมือนแบบลูกเล่นเล็กๆนะคะ ทั้งใบเลยนะคะ นี่ด้านหน้านะคะ นี่ ตรงสีม่วงจะเป็นกำมะหยี่นะคะ จะมีกากเพชรนะคะ นี่ให้ดูใกล้ๆ ตัว C นะคะจะเป็น Canvas นะคะ พิมพ์ลาย Canvas นะคะ เป็นหนัง พี วี ซี นะคะ โลโก้ Coach นะคะ เป็นอะไหล่สีทองค่ะ นี่เป็นด้านหน้า ด้านหลังนะคะ ด้านหลังดอกไม้ก็มีลูกเล่นเหมือนกับข้างหน้าเลยนะคะ แล้วก็มีช่องนะคะ ใส่การ์ดหนึ่งช่องนะคะ นี่ช่องแบนๆ เสียบโทรศัพท์ได้นะคะ เสียบตังค์ได้ด้วยนะคะ นี่ด้านข้างของเขานะคะ สายนะคะ สามารถที่จะถอดออกได้นะคะ ป้ายโลหะนะคะ เป็นป้ายโลหะสีทองค่ะ ปั๊ม Coach หนึ่งด้านค่ะ นี่ตรงนี้นะคะ สามารถถอดออกได้ อันนี้เป็นไข่ปลานะคะ ไข่ปลาก็ใหญ่นะคะ แน่นหนาเลยทีเดียวนะคะ ดูไม่กองแกงนะคะ ซิปค่ะ นี่มีหนึ่งซิปนะคะ นี่จะเป็นอีกด้านหนึ่งนะคะ นี่ถอดได้ทั้งสองด้านเลยนะ แล้วก็นี่เป็นซิปสีทองนะคะ นี่ ซิปอันนี้เป็นรูป อันนี้เป็นเลขสองนะคะอ๋อ ไอเดีย อ่ะ นี่นะคะ ด้านถ้าเกิดเป็น ไอเดีย นะคะ ไอเดีย มันจะปักอยู่ด้านข้างของซิปนะคะ เห็นไหม ลองเพ่งดู นี่ มี ไอเดีย นะคะ อยู่ด้าน ด้านนี้ ด้าน ด้าน ด้านนี้ของซิป นี่นะคะ เขียนว่า ไอเดีย นะคะ แล้วก็ด้านในของเขานะคะ เป็นบุผ้าสีน้ำตาลเข้มนะคะ น้ำตาลม่วงน้ำตาลเข้มประมาณนี้ สำหรับใบนี้นะคะ จะมีป้ายหนังนะคะ นี่ป้ายหนังเย็บติดอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็มีช่องใส่การ์ดนะคะ นี่เป็นแคการ์ดนะคะ นี่เป็นช่องโล่งๆหนึ่งช่องนะคะ ช่องใส่การ์ดอยู่อีกหนึ่งช่องนะคะ แล้วด้านนี้ก็จะมีป้าย made in นะคะ อยู่ด้านข้างนี่เป็นตะขอเย็บอยู่นะคะ นี่สำหรับรหัสรุ่นนี้นะคะ จะเป็นป้ายราคาของเขานะคะ รุ่นนี้คือ F สามหนึ่งสี่สามสาม นะคะ F สามหนึ่งสี่สามสาม นะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ เหรียญนะคะ ชื่อสีกากีกากี multi นะคะ multi ก็คือเป็น multi color นั่นแหละ ก็คือหลากสีสันรวมๆกันนะคะ แล้วก็ตัวสายของเขานะคะ สายที่ว่าถอดได้ทั้งสองข้างนะคะ จะเป็นลูกครึ่งนะคะ ครึ่งโซ่แล้วก็ครึ่งหนังนะคะ โดยที่ตัวนี้นะคะสามารถปรับระดับความยาวได้นะคะ นี่ นี่จะเป็นสายเส้นเล็กนะคะ เดี๋ยวกิ๊บลองสะพายให้ดูนะ นี่นะคะ เดี๋ยวกิ๊บจะลองสะพายให้ดูค่ะ นี่ประมาณนี้เลย สามารถปรับระดับได้นะ นี้จะเป็นยาวประมาณนี้มันยาวไปใช่ไหมแล้วก็ปรับให้มันขึ้นมา นี่ สวยมากเลยนะคะ อันนี้นะคะสามารถใส่โทรศัพท์ได้นะคะ ใส่กระเป๋าตังยาวได้นะคะ จุใจมากๆเลยนะคะ ราคาแปะไว้ด้านบนของคลิปแล้วค่ะ ถ้าอยากมาดูตัวจริงนะคะ โทรมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง หก ห้า ห้า นะคะ ร้านเปิดทุกวันเลยนะคะ สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กิฟด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย